สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซิ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนมิถุนายนเป็นเรื่องที่ หก กันค่ะสำหรับในเรื่องนี้ได้ไอดอลสาวซอฮยอนหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติของเกาหลีที่ดังระดับโลกอย่างโซนอชิแดหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Girls' Generation มารับบทเป็นนางเอกของเรื่องแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มนาอินอู ซึ่งทั้งคู่จะมาถ่ายทอดความโรแมนติกผ่านเรื่องราวสุดแฟนตาซีให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของสาวซอฮยอนกับหนุ่มอินอูไม่ควรพลาดนะคะ ว่าแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรแนวไหนนั้นไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Jinxed at First แนวของเรื่องคือโรแมนติกคอมเมดี้ลึกลับและแฟนตาซีค่ะ แนวถนัดพี่เกาเขาแถมยังเอาความลึกลับบวกกับความแฟนตาซีเข้าไปอีก โห แค่นี้ก็นำพาความน่าดูมาให้เราได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่สามารถมองเห็นอนาคตของผู้อื่นได้ เพียงแค่เธอสัมผัสตัวของคนคนนั้น ซึ่งสิ่งนี้ถูกถ่ายทอดมาจากผู้เป็นแม่ของเธอเธอถูกกักขังพร้อมกับแม่ในห้องลับแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝีมือของคนที่มีอำนาจและร่ำรวย พวกเขาต่างหาผลประโยชน์จากความสามารถพิเศษที่แม่และเธอมี อยู่มาวันหนึ่งโชคได้เข้าข้างนางเอก เธอจึงคว้าโอกาสนี้ไว้แล้วหลบหนีออกมาจากห้องลับนั้นได้และเธอได้มาพบกับพระเอก เขาเป็นพ่อค้าขายปลาในตลาดที่มีความอับโชค ก่อนหน้านี้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเขายังมีชีวิตที่เป็นปกติสุขอยู่เลย แต่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับหญิงคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม มันก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาไปตลอดกาล นอกจากนี้เขายังเชื่อว่าความโชคร้ายที่มียังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างได้ด้วย มันจึงทำให้เขายอมรับกับมันและพยายามใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่สุด การได้มาพบกันในครั้งนี้ของพวกเขาทั้งสองคนดูเหมือนว่าเป็นการจัดสรรของพระเจ้า ให้คนที่มีโชคชะตาต่างกันคนละขั้วต้องมาร่วมมือกันเพื่อทำลายคำสาปของแต่ละคนให้จบลง ความจริงแล้วหญิงสาวที่พระเอกพบเจอเมื่อเจ็ดปีก่อน และทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็คือนางเอกนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วการร่วมมือกันแก้ไขโชคชะตาของทั้งสองคนนี้จะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่ และใครกันเป็นคนจับตัวแม่และนางเอกมากักขังไว้เป็นเวลาหลายปี เราไปร่วมกันเอาใจช่วยพวกเขา รวมถึงหาคำตอบที่ยังเป็นปริศนาทั้งหมดนี้ได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะซอฮยอน และบทนางเอกของเรื่อง หญิงสาวผู้มีความสามารถพิเศษมองเห็นอนาคตของคนอื่นได้ เพียงแค่เธอสัมผัสกับคนคนนั้น โดยสิ่งนี้ได้ถ่ายทอดมาจากผู้เป็นแม่ของเธอ ในขณะเดียวกันเธอยังมีความโชคดีที่ล้นเหลืออีกด้วย เธอถูกกักขังในห้องลับแห่งหนึ่งพร้อมกับแม่ของเธอ โดยเป็นฝีมือของผู้มีอำนาจและร่ำรวย พวกเขาต่างหาผลประโยชน์จากความสามารถที่แม่กับเธอมี อยู่มาวันหนึ่งโชคได้เข้าข้างเธอให้หนีออกมาจากห้องขังลึกลับนั้นได้ ก่อนที่จะมาพบกับพระเอก ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Private Life ในปี สองพั พันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่องแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มโคกยองโพ ร่วมด้วยคิมโฮจิน คิมยองมิน แทวอนซอก และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวความรักของนักต้มตุ๋นสาวที่ครอบครัวของเธอนั้นเป็นนักต้มตุ๋นมืออาชีพ กับหนุ่มนักสืบเอกชนที่กำลังสืบเรื่องราวบางอย่างอยู่ โดยเขาก็สวมบทบาทเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาระบบจากบริษัทยักษ์ใหญ่ เอส แอล Electronics เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะนาอินอู รับบทพระเอกของเรื่อง พ่อค้าขายปลาในตลาดที่เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนอับโชค โชคร้าย เพราะเกิดจากการที่เขาบังเอิญได้พบเจอกับนางเอกเมื่อเจ็ดปีก่อน ซึ่งในขณะนั้นเองเขายังมีชีวิตที่เป็นปกติสุขอยู่เลย จนมาวันหนึ่งเขาได้กลับมาพบกับเธออีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้เขาและเธอจะต้องร่วมมือกันแก้ไขคำสาปที่ตัวเองต่างพบเจอ จนนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลายเป็นความรักโรแมนติกระหว่างพวกเขาอย่างไม่รู้ตัว ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง At a Distance Spring is Green ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบของเรื่อง รับบทเป็นพี่ชายของพระเอก ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มไอดอลพักจีฮุน นางเอกสาวคังมินอา แพอินฮยอก ควอนอึนบิน และทีมนักแสดงสมทบคนอื่นๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง พวกเขากำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งจะถ่ายทอดถึงปัญหาการใช้ชีวิตและความกังวลต่างๆที่พวกเขาต้องเผชิญ รวมถึงเรื่องราวของความรัก ความว้าวุ่นต่างๆอีกด้วย พวกเขาทั้งหมดจะต้องเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำเสนอการก้าวผ่านช่วงวัยที่น่าสนใจมากๆค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ ร่วมด้วยชอนกวางรยอน ยุนจีเฮ กีโดฮุน และอีโฮจองค่ะ Series เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน เป็นผลงานการเขียนของนักเขียนเว็บตูนถึงสองคนคือฮันจีเฮและกูซึน ซึ่งทั้งสองคนนี้ยังคงเป็นคนเขียนบท Series ร่วมกับชางยุนมีด้วย โดยได้ยุนซังโฮมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับของเรื่อง ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือกำกับ Series เรื่อง River Where the Moon Lies ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ พล็อตของเรื่องมีความน่าสนใจอยู่ที่ความสามารถพิเศษที่นางเอกได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้เป็นแม่ นั่นก็คือสามารถมองเห็นอนาคตของคนอื่นได้ เพียงแค่เธอสัมผัสตัวของคนคนนั้น ความจริงแล้วมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้กับคนธรรมดาทั่วไป มันคลุมเครือและยังเป็นปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ ส่งผลให้ต่อมความอยากรู้อยากเห็นของแฟนๆ Series ทำงานได้อย่างเต็มที่ นอกจากจะมีความแฟนตาซีเหนือธรรมชาติเข้ามาผสมกับเนื้อเรื่องแล้ว ยังมีความลึกลับซับซ้อนมากมายเกี่ยวกับตระกูลเศรษฐีที่ร่ำรวยและมีอำนาจ ทำการกักขังหน่วงเหนี่ยวเธอและแม่ไว้เพื่อใช้หาผลประโยชน์อีกด้วย อย่าคิดว่าเป็นแนว rom-com แฟนตาซีแล้วจะดูได้ง่ายๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวนี้พี่เกาเขาพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว โดยการนำแนวอื่นๆที่มันตรงกันข้ามมาผสมเข้ากันได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังไม่ทิ้งฉากฟินฉากจิ้นโรแมนติกของคู่พระนางให้เราต้องกังวลค่ะ รับรองว่าปังแน่นอน ซึ่งทางทีมงานผู้สร้างเองยังกล่าวไว้ว่าเคมีของซอฮยอนกับนายอินอูนั้นมีความเข้ากันได้อย่างดีมากๆ และการพบกันของทั้งสองตัวละครนี้ภายในเรื่องเปรียบเสมือนทั้งคู่นั้นอยู่กันคนละโลก ที่มีเส้นแบ่งของความโชคดีและโชคร้ายที่มาบรรจบกันได้พอดี แฟนๆ Series ต้องคอยเอาใจช่วยให้พวกเขาพ้นคำสาปของกันและกันไปให้ได้ค่ะ เอาจริงๆคำเปรยแค่นี้ก็ทำให้เราอยากดูกันแล้วจริงไหมคะ นอกจากจะมีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจแล้วตัวนักแสดงนำอย่างนางเอกซอฮยอนเองก็เป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กดึงดูดผู้คนให้เข้ามารับชมเรื่องนี้ได้ไม่ยาก เพราะเธอเป็นถึงหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ประดับชาติ แถมยังมีฐานแฟนคลับที่มั่นคงพร้อมให้การสนับสนุนผลงานของเธออย่างเนืองแน่น รับรองได้เลยว่า Series เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับกระแสของเดือนนี้อย่างแน่นอน ใครที่คิดถึงซอฮยอนไม่ควรพลาดกับ Series เรื่องนี้นะคะ มารอดูพัฒนาการทางการแสดงของเธอกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นวันแรกของการออนแอร์ใน อี พี ที่ หนึ่ง ซึ่งสามารถทำเรตติ้งทั่วประเทศเฉลี่ยสูงถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งขึ้นอันดับหนึ่งในบรรดาละครภาคค่ำวันพุธและพฤหัส ซึ่งออนแอร์ชนกับเรื่อง Eve ทางช่อง ที วี เอ็น และ Insider ทางช่อง เจ ที บี ซี ถือว่านี่เป็นการกลับมาทำสงครามเรตติ้งกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว และ สาม เรื่องนี้มีแนวทางที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แถมสนุกเข้มข้นทุกเรื่องค่ะ เราแฟน Series เตรียมตาโบกันได้เลย พอเลือกดูไม่ได้ก็ดูมันไปให้หมดนี่แหละค่ะ เก็บลง list ไว้ก่อน พอว่างค่อยมาตามดูทีหลังนะคะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของทั้งคู่จะลงเอยกันอย่างไร พวกเขาจะสามารถหาทางแก้ไขคำสาปของตนเองได้สำเร็จหรือไม่ เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง เค บี เอส ทู ออนแอร์ อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี ต่อจากเรื่อง Love or Play ปัจจุบันออนแอร์ถึง อี พี ที่ สอง และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ